สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ ในคลิปสั้นขยันทำ EP 29 แล้วนะครับผม วันนี้ผมอยู่ Velocity ผมจะพาทุกคนมาออฟเสื้อ Excelion ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันวิธี Enchant หรือ Option ที่เพื่อนๆรู้จักกันอะทำยังไงนะครับ ขั้นแรกก็ให้เรามาที่ Velocity ถ้าใครเลเวล 140 แล้วก็ทำ quest เข้าเมือง Velocity มาได้เลยนะครับ ส่วนใครยังไม่ถึงและต้องการมา option ที่นี่ก็สามารถลักลอบเข้ามาโดยการซื้อ warp จากอโคได้นะครับ เมื่อมาแล้วให้คุยกับมา 01 ครับผม เมื่อเราคุยกับมา 01 ครั้งแรก มันจะมี dialog ให้เราเติมน้ำมันให้กับเจ้ามา 01 ครับ และโดยการเติมน้ำมันนั้นเพื่อนๆต้องใช้ถังน้ำมัน 1 ถังครับ คือแบบนี้ เมื่อได้ถังน้ำมันมาแล้ว ให้กลับมาคุยกับมา 01 อีกรอบนึง และเลือกว่าเติมเชื้อเพลิงครับ
ก็เดินคนเดียวตลอด คบกับฉันไม่มีหรอก เพราะฉันรักเธอคนเดียว
เมื่อเราคุย dialog จบถังน้ำมันก็จะหายไปเป็นการเติมน้ำมันให้กับเจ้ามา 01 เมื่อเราเติมน้ำมันให้กับเจ้ามา 01 เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราคุยกับมา 01 อีกรอบนึง เลือกอัปเกรด Excelion ครับ อันนี้สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะอัปเกรดเป็น Excelion Suit แบบนี้หรือ Excelion Wing ก็ได้นะครับ ณ คลิปนี้ผมอัปเกรดเป็น Excelion Suit ครับก็เลือก Excelion Suit เราเลือกเป็น Excelion Suit เรียบร้อยแล้ว หน้า Dialog ต่อไปมันก็จะมีพิมพ์เขียวให้เราเลือกครับว่าเราจะใช้พิมพ์เขียวอะไร โดยถ้าเราไม่มีพิมพ์เขียวนั้น มันจะไม่สามารถกดได้จะเป็นตันๆแบบนี้ครับผม เมื่อเรากดไปก็จะไม่เกิดผลอะไรขึ้น ก็ให้เราเลื่อนมาจนกว่าเราจะเจอพิมพ์เขียวที่เรามีครับ โดยในตัวของผมมีเป็น Max HP Reactor Blueprint 2 อันนะครับผม โดยการที่เราจะ Enchant หรือ Option เราต้องใส่ชุดมันไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็มากดที่ Blueprint ที่เรามีครับผม
กลัวเธอจะรอนกพิราบก็ไม่ว่างคงไม่ทันขอโทรบอกเธอ
เลือกดำเนินการเลย
ดอกไม้ดอกอะไร ดอกจำปีก็ไม่มาดอก
เราก็จะได้ชุด Excelion Suit หรือ Wing ที่เราเลือกจาก option พร้อมกับ option ที่เรามีตาม Blueprint ที่เราถืออยู่นะครับผม เดี๋ยวผมใส่อีกชิ้นและก็ออฟครับ
จะมีแค่เธอคนนี้จะมีแค่เธอตลอดไปแล้วจะไม่มองใคร
โอเคครับ ผมก็ออฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุด Excelion Suit ของผม โดย Excelion Suit ตัวนี้กับ Blueprint 2 ใบ ต้องขอขอบคุณน้องปอน เป็นสมาชิกของเราในช่องนี่แหละครับ เขาบอกว่าพี่ลองมาออปชั่นให้ผมหน่อย แล้วก็อยากให้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่าการที่เราจะมาออปชั่นเนี่ย มันออปชั่นแล้วเป็นยังไงติด 100% หรือเปล่า และวิธีการเป็นแบบไหนนะครับ วิธีการก็เป็นอย่างที่ผมให้ดูไปนะต้นคลิปนะครับผม ส่วนวิธีการทำเสื้อ Excelion เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูในคลิปถัดไปนะครับ ในเรื่องของสุ่มอ่ะผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะ เพราะว่าผมจะเก็บถังน้ำมันไปขายดีกว่านะครับ แล้วก็เอาเงินตรงนั้นไปซื้อบูปินที่เราต้องการนะครับผม ส่วนในเรื่องการทำเสื้อเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดๆไปเนาะสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่เคยออฟเสื้อ Excelion ก็ได้รู้แล้วนะครับว่าการออฟมันเป็นยังไงติด 100% หรือเปล่า ดังต้นคลิปที่ได้แสดงไปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
แค่เธอตลอดไปแล้วจะไม่มองใครไม่มีใครนอกจากเธอ